ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ เทพกาลเวลา ตอนที่ 65 ขัดขวาง ตรงที่หลินต้งและคนอื่นๆยืนอยู่จู่ๆเสียงก็เงียบลงฉับพลัน หลังจากชายแก่พูดคำบางคำออกมาไม่เพียงแต่เด็กสาวชุดแดงที่นิ่งงันไปเจ้าของร้านและพนักงานขายที่ยืนนอบน้อมอีกด้านหนึ่งก็งงเป็นไก่ตาแตกตามๆกัน ฝูซือ หลินต้งที่ตื่นตระหนกมองชายแก่ชุดสีเทานิ่งจากท่าทางเคารพนบนอบของทุกคนที่อยู่รอบด้านคนผู้นี้จะต้องทรงอำนาจในเมืองเหยียน ถึง แม้จะไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ที่มีอำนาจสูงส่งถึงพูดแบบนี้กับเขาแต่หลินต้องควบคุมอารมณ์ได้มั่นคงเสมอเมื่ออยู่กับคนแปลกหน้าโดยเฉพาะสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะดีมากจนเหลือเชื่อนี้ นิ้วมือเขาคลึงเป็นวงกลมบนฝ่ามือขวาเขารู้ดีว่าความลับสุดยอดของตนอยู่ภายใต้ผิวหนังตำแหน่งนั้นเขาไม่มั่นใจว่าจะสามารถปกปิดความลับต่อหน้าคนที่มีความสามารถระดับสูงได้หรือไม่ ท่านผู้เฒ่า ตอนนี้ข้ายังอ่อนหัด หากข้าฝึกพลังจิตเพิ่มไปอีกแขนงเกรงว่าจะรบกวนการฝึกซ้อมวิทยายุทธ์แต่เดิมหวังว่าท่านจะเข้าใจและเมตตา ความคิดหลากหลายวงเวียนในหัวของหลินต้องอย่างรวดเร็วคำตอบของเขาทำให้สีหน้าของเด็กสาวชุดแดงและคนอื่นๆเปลี่ยนเป็นแย่ลงกว่าเดิมอีกหลายส่วน พวกเขาจ้องมายังหลินต้องราวกับมองคนปัญญาอ่อนเจ้าหนุ่มนี่รู้หรือไม่ว่ามีคนจำนวนไม่น้อยใฝ่ฝันอยากจะเป็นศิษย์ของเหยียนต้าซือ เขากล้าดีอย่างไรถึงปฏิเสธ 55 การจะเป็นฝูซือนั้นไม่เพียงแต่ลงอักขระอาคมลงบนสิ่งของได้เท่านั้น จอมเวทที่แท้จริงสามารถพลิกภูเขาเคลื่อนแม่น้ำได้อย่างง่ายดาย การปฏิเสธครั้งนี้ทำให้ชายแก่ชุดเทาตกใจไปเล็กน้อยไม่นานเขาก็ยิ้มร่าแล้วเอ่ยปากอธิบายไม่ว่าอย่างไรพลังจิตที่โดดเด่นนี้เขาอดใจไม่ได้ที่จะพยายามรักษาเอาไว้ ยิ่งอีกฝ่ายเมตตามากเท่าไรยิ่งทำให้หลินต้องไม่กล้ารับมากเท่านั้น หากเขาไม่มีความลับแอบซ่อนไว้ก็คงน้อมรับข้อเสนอจากชายที่มีพลังพิเศษผู้นี้ไปแล้วน่าเสียดายที่ตอนนี้เขายังต้องอาศัยพลังจากหินลึกลับอยู่เขาไม่แน่ใจว่าชายตรงหน้าจะยังเป็นมิตรอยู่ไหม หากความลับนี้รั่วไหลออกไป หลังจากครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งหลินต้งก็ตอบกลับ ท่านผู้เฒ่าขอเวลาให้ข้ากลับไปปรึกษาครอบครัวเสียก่อน หากได้ข้อสรุปเมื่อไรข้าจะรีบกลับมาหาท่านที่นี่ ในเมื่อเจ้ายังไม่สนใจตอนนี้ก็ไม่เป็นไร ข้าจะไม่บังคับก็แล้วกัน แต่เมื่อเจ้าเข้าใจอะไรต่างๆดีขึ้น เจ้าสามารถนำสิ่งนี้ไปที่สำนักหมื่นทองคำเพื่อตามหาข้า ดูเหมือนว่านี่จะเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตให้เราได้พบกันข้าจึงอยากมอบของสิ่งนี้ให้กับเจ้าไว้เผื่อว่าเจ้าจะเข้าใจเส้นทางของจอมเวทมากยิ่งขึ้น เมื่อได้ยินหลินต้องยืนยันชายชราก็ยอมจำนนอย่างไม่รอช้า เขาหยิบของสองอย่างออกมาจากอกเสื้อยื่นให้กับหลินต้องมันคือเครื่องรางและตำราหนึ่งเล่ม ขอบพระคุณอย่างสูง ท่านผู้เฒ่า หลินต้องรับสิ่งของพวกนั้นมาใส่ลงไปในถุงเฉียนคุณที่เพิ่งซื้อมาใหม่ พอเขาเห็นสายตาประหลาดใจจากผู้คนที่เดินผ่านไปมา เขาก็ตัดสินใจว่าคงอยู่ที่นี่นานกว่านี้ไม่ได้แล้ว จึงรีบหันกลับไปถามคนที่ยืนขวางทางอยู่ หลีกทางให้ได้ไหม อีกฝ่ายดึงสติกลับมาริมฝีปากกำลังจะอ้าขึ้น ในที่สุดก็ตัดสินใจหลีกทางให้ก่อนหน้านี้เขาต้องการหาเรื่องเจ้าเด็กนี่แต่ตอนนี้สถานการณ์ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วตั้งแต่เหยียนต้าซือมีท่าทีสนใจอีกฝ่ายเขาก็ไม่กล้าทำตามใจตัวเองได้เหมือน ในตอนแรก อีกด้านหนึ่งริมฝีปากของเด็กสาวเผยอขึ้นเล็กน้อย ในที่สุดนางก็สงบสติลงได้ดูจากสภาพการตรงหน้าเหยียนต้าซือมีท่าทางพอใจในตัวชายคนนี้นัก หากในอนาคตเขากลายเป็นศิษย์ของชายแก่ขึ้นมาจริงๆและก็อาจจะกลายเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในเมืองเหยียนก็เป็นได้คงไม่เป็นการฉลาดแน่ หากจะสร้างความบาดหมาง ผู้คนรอบด้านตกอยู่ในความเงียบหลินต้องเดินผ่านกลุ่มคนเหล่านี้รีบออกจากสถานการณ์ตึงเครียดในตึกชีโออย่างรวดเร็วเขาแฝงตัวปะปนเข้ากับฝูงชนบนท้องถนนอย่างรีบร้อน เมื่อเข้าไปในกลุ่มคนได้หลินต้งก็ถอนหายใจยาวไม่รู้สึกอยากจะเที่ยวต่อจึงตรงดิ่งกลับไปยังโรงเตี๊ยมที่พักพวกพักอยู่ไม่นานก็ถึงห้องพัก หลินเจิ้นเทียนและคนอื่นๆทยอยกันกลับมาพอดี ท่านพ่อเป็นอย่างไรบ้าง หลินต้องอดที่จะถามไม่ได้เมื่อเห็นหลินเซียวและคนอื่นๆหันหน้ามา ฮ่าฮ่าไม่เลว พวกเราขายหินหยางหยวนได้ง่ายมากแถมยังได้ราคาที่น่าพอใจอีกด้วยหินหยางหยวนจำนวน300ก้อนแลกกับยาหยางหยวน32เม็ด หลินเซียวยิ้มพลางพยักหน้าดูจากสีหน้าท่าทางการขายจะไปได้สวย หลินเจิ้นเทียนที่อยู่ด้านข้างฉายท่าทางปลื้มปีติผงกศีรษะเห็นด้วย จังหวะที่พวกเขากำลังสนทนากันอยู่นั้นประตูที่ปิดสนิทก็เปิดพลัวออกหลินหม่างเดินเข้ามาด้วยสีหน้าเคร่งขรึม เกิดอะไรขึ้น เมื่อเห็นสีหน้าของหลินหม่างหลินเจิ้นเทียนเลิกคิ้วขึ้น เอ่ยถาม ราคาของไม้เหล็กถูกกดลงต่ำกว่า3ส่วนบ้าเอ้ย ข้าพยายามสืบถามมา สุดท้ายถึงได้รู้ว่าพวกตระกูลเหลยตั้งใจขัดขาพวกเรา หลินหม่างกัดกรามแน่นกล่าวขึ้น พอได้ยินประโยคที่ว่าสีหน้าของหลินเจิ้นเทียนและหลินเซียวก็เคร่งขรึมลงขึ้นเช่นกันตระกูลเหลยตั้งใจจะหาเรื่องพวกเขาจริงๆผ่านช่วงเวลาแห่งความเงียบไปสักพักหลินเจิ้นเทียนเอ่ยขึ้นมาพร้อมกับโบกมือ ลืมมันไปซะยังไม่ต้องไปคิดบัญชีนี้กับพวกมัน ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือหินหยางหยวน เราต้องทำให้มั่นใจว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดี ส่วนเรื่องนี้แก้แค้นภายหลังก็ยังไม่สาย ในเมื่อเหมืองแร่ถูกสร้างขึ้นแล้วการขายไม้เหล็กจึงเป็นปัญหาเล็กน้อยเท่านั้น ขอรับ หลินเซียวและหลินหม่างพยักหน้าเห็นด้วย ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดยังคงเป็นหินหยางหยวน ในเมื่อการค้าของเราเสร็จเรียบร้อยเราควรเดินทางกลับกันได้แล้ว หลินเจิ้นเทียนพึมพำบอกสมาชิกที่มีฝีมือยอดเยี่ยมของตระกูลหลินถูกระดมมาร่วมเดินทางในครั้งนี้คนที่บ้านอาจจะไม่ปลอดภัยนักจะเป็นการดีที่สุดถ้าพวกเขาจะรีบกลับ การตัดสินใจของหลินเจิ้นเทียนไม่มีผู้ใดคัดค้านพวกเขาผงกศีรษะรับทราบไม่นานก็วางแผนการเดินทางและออกจากเมืองไป ขณะที่หลินเจิ้นเทียนและคนอื่นๆกำลังเตรียมตัวจะออกจากเมือง ห้องพักแห่งหนึ่งในเมืองเหยียนปรากฏร่างคนสองคนกำลังนั่งคุยกันหนึ่งในนั้นคือเหลยพีจากตระกูลเหลย ฮ่าฮ่าครั้งนี้เราต้องขอบคุณท่านหวามาก เหลยพียิ้มรินชาให้กับชายรูปร่างอ้วนที่นั่งอยู่ด้านหน้า จากข้อตกลงของเรา นี่เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นไม้เหล็กทุกแผ่นที่ผ่านเข้ามาในเมืองเหยียนจะต้องติดต่อโดยตรงกับทางข้าพวกข้าควบคุมแหล่งซื้อขายเอาไว้หมดแล้วตระกูลกระจอกกระจอก อย่างตระกูลหลินจะทำอะไรได้ เหลยพียิ้มเยาะพยักหน้าเห็นด้วย ชายอ้วนเช็ดใบหน้าอบอูมที่มันแผลบก่อนจะหันกลับมามองยังเหลยพีกล่าวว่า จากที่ข้ารู้มาตระกูลหลินเดินทางไปสองที่เพื่อขายสินค้าต้นไม้เหล็กเป็นเพียงหนึ่งในนั้น หือ พอได้ยินเหลยพีก็นิ่งงันไป เขาเห็นรอยยิ้มมีเลศในบนใบหน้าของชายอ้วน จึงเข้าใจได้ทันที เขาหยิบหินหยางหยวนออกมาห้าก้อนวางมันลงข้างหน้าชายอ้วนพร้อมกับรอยยิ้มเอ่ยขึ้นว่า รบกวนท่านหวาด้วยนะขอรับ พวกเขาแบ่งพรรคพวกออกเป็นสองส่วนหลินหม่างขายไม้เหล็กหลินเจิ้นเทียนและคนอื่นๆไปอีกที่ หากแหล่งข้อมูลของข้าเชื่อถือได้หลักก็พวกเขาขายหินหยางหยวนเป็นหีบเลยทีเดียว ชายอ้วนยิ้มเก็บหินหยางหยวนเข้าไปในแขนเสื้อก่อนที่จะเล่าต่อ ฮ่าฮ่านี่ต้องเป็นเรื่องตลกแน่ๆตระกูลหลินเล็กๆนั่นจะสามารถขุดหินหยางหยวนเป็นร้อยๆก้อนได้อย่างไร ข้าอยากรู้นักว่าพวกมันใช้เวลากี่ปีถึงเก็บสะสมได้ขนาดนั้น หินหยางหยวนเป็นร้อยร้อยก้อน เมื่อได้ยินชายอ้วนเล่าสีหน้าของเหลยพีก็ค่อยๆเปลี่ยนไป ตอนที่ 66 เสรินต้งเพียรตำราฝึกการเคลื่อนไหวของจิต หลินต้งที่อยู่บนหลังม้าอดถอนหายใจออกมาไม่ได้ ในที่สุดก็มองเห็นดงต้นไม้เหล็กปรากฏขึ้นเบื้องหน้าจากที่ไกลลิบ แม้ว่าถนนจากเมืองชิงหยางไปยังเมืองเหยียนไม่มีโจรผู้ร้ายชุกชุมมากนัก แต่ก็ยังมีประปรายไปทุกที่หลายครั้งเขาเคยได้ยินเรื่องพ่อค้าโดนโจรปล้นระหว่างทางมานักต่อนัก โชคดีที่ครั้งนี้พวกเขาจัดเตรียมกำลังคนมาอย่างแน่นหนาจึงพบเจออุปสรรคเพียงเล็กน้อย กลุ่มคนที่มาถึงพร้อมกับผลกำไรมหาศาลได้รับเสียงโห่ร้องและเสียงปรบมือต้อนรับจากผู้คนในดงต้นไม้เหล็กหลินต้องกระโดดลงจากม้ายิ้มให้กับร่างสีแดงเพลิงซึ่งพุ่งตรงมาหา มันคือเสี่ยวเหยียนนั่นเองเจ้าพยัคฆ์เพลิงรีบไถหัวของมันกับหลินต้องพลางส่งเสียงออดอ้อนหลินต้องยิ้มลูบหัวมันเบาๆจากนั้นก็หันไปมองชิงฐานที่เดินเข้ามาหาช้าๆเขาหยิบสร้อยคอคล้ายกับผลึกแก้วใสส่งให้น้องสาว ของฝากสำหรับเจ้า หลังจากที่เห็นของขวัญที่คาดไม่ถึงเด็กสาวหน้าตาเปลี่ยนเป็นปลื้มปีติรีบรับสร้อยคอกล่าวขอบคุณเสียงอ่อนหวานกับพี่ชาย ขอบคุณพี่ต้ง อีกด้านหนึ่งหลินเจิ้นเทียนอำลาเหล่าผู้คุ้มกันโดยการโบกมือกล่าวด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มกับผู้คนที่มารอรับ เย็นมากแล้ว พวกเรากลับไปพักผ่อนกันเถอะ หลินต้งหัวเราะเดินทางกลับไปพักระหว่างกลับเขาก็เล่าเหตุการณ์ประหลาดมากมายในเมืองเหยียนให้เด็กสาวข้างๆฟังทำเอานางส่งเสียงตื่นเต้นขึ้นเป็นระยะระยะ แสงไฟสลัวสะท้อนในห้องขนาดเล็กที่เป็นระเบียบ หลินต้งนั่งอยู่บนเตียงเปลือกตาทั้งสองข้างปิดสนิทเริ่มเข้าสมาธิเพื่อฝึกเคล็ดวิชาชิงหยวนพลังหยวนระหว่างฟ้าดินปรากฏเป็นคลื่นพลังแทรกซึมเข้าสู่เส้นสายภายใน ก่อนที่จะซึมไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย การฝึกซ้อมนี้กินเวลาเกือบครึ่งชั่วยามหลินต้องค่อยๆลืมตาขึ้นหยิบขวดหยกออกมาจากถุงเฉียนคุณสิ่งที่อยู่ในขวดหยกนี้คือยาวิเศษสีแดงเข้มจำนวน5เม็ด มันคือยาหยางหยวน ครั้งนี้ตระกูลหลินสามารถขายหินหยางหยวนไปได้ถึง300ก้อนเปลี่ยนเป็นยาหยางหยวนจำนวน32เม็ดภายใต้การแบ่งส่วนของหลินเจิ้นเทียน หลินต้งได้รับยาหยางหยวนมาทั้งหมด5เม็ด นั่น เพราะเขาคือผู้ค้นพบสายแร่ ดังนั้นจึงไม่มีผู้ใดคัดค้าน ยาหยางหยวนที่เหลือถูกแบ่งให้กับหลินเจิ้นเทียนหลินเซียวหลินหม่างและหลินเขินพวกเขาทั้งสี่มีกำลังภายในอยู่ในระดับเทียนหยวนจิ้งแล้ว ดังนั้นยาหยางหยวนจึงเหมาะสำหรับพวกเขาเป็นอย่างยิ่ง หากกินเป็นประจำมันจะช่วยเพิ่มพูนประสิทธิภาพในการฝึกซ้อมได้มหาศาล แน่นอนว่าสมาชิกเยาวชนในตระกูลหลินบางคนได้รับยาหยางหยวนด้วยเช่นหลินเสียและหลินหงทั้งคู่ได้รับยาหยางหยวนคนละ1 เม็ดสถานการณ์ของตระกูลหลิน ในตอนนี้ค่อยๆเพิ่มพูนพละกำลังขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่เหมืองแร่ถูกสร้างในอดีตที่ผ่านมาเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมอบยาหยางหยวนสักเม็ดให้พวกเด็กๆประสิทธิภาพของยาหยางหยวนพวกนี้เทียบไม่ได้กับยาที่ถูกกลั่นออกจากหินลึกลับ หลินต้องเขย่าขวดยาหยางหยวนเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยเขาหยิบยาหยางหยวนซึ่งถูกกลั่นจากหินลึกลับเม็ดสุดท้ายออกมาเปรียบเทียบยาทั้งสองเม็ดบนมือ ความแตกต่างระหว่างลักษณะและความผ่องใสก็เห็นได้ชัดเจน ว่ากันว่าผู้ฝึกยุทธต้องอยู่ในระดับหยวนตันเสียก่อน จึงจะสามารถกลั่นยาจากหินหยางหยวนได้ ทว่าบางตระกูลก็เล่นแร่แปรธาตุเพื่อเพิ่มจำนวนยาให้มากขึ้นทำให้ผลผลิตที่ได้ออกมาคุณภาพต่ำ หลินต้องคลึงยาหยางหยวนบนนิ้วไปมา จู่ๆความคิดหนึ่งผุดขึ้นในหัวเขารีบคว้าตำราที่ชายแก่ชุดเทาให้ออกมาจากถุงเฉียนคุณ เสินต้องเพียร ชื่อตำราน่าสนใจเป็นอย่างมาก แต่เมื่อหลินต้องพลิกหน้ากระดาษก็พบว่ามันเป็นเพียงบทเรียนเกี่ยวกับการฝึกพลังจิตและมีแค่ไม่กี่แผ่นเท่านั้นถึงอย่างไรตำราเล่มเล็กๆนี้ก็มีค่า เขาไม่คิดว่าชายชราผู้นั้นจะมอบของมีค่าให้ในการเจอกันครั้งแรก ตามปกติแล้วจอมเวทก็คือผู้ฝึกใช้พลังหยวนด้วยวิธีอื่นๆสิ่งเดียวที่แตกต่างจากการฝึกกำลังภายในคือการใช้พลังจิตที่เข้มแข็งขับเคลื่อนพลังหยวน ในการฝังพลังลงบนยันอักขระหรือสัญลักษณ์ต่างๆเสินต้องเพียรใช้เพื่อพัฒนาจิตอย่างแท้จริงหลินต้องพลิกตำราการเคลื่อนไหวของจิตใจจดใจจ่ออยู่กับตำรา หลังจากผ่านไปพักใหญ่ๆเขาเริ่มผงกศีรษะเบาๆวิธีการที่เขียนในตำราเล่มนี้ค่อนข้างเข้าใจยาก ทว่าหลินต้องสามารถทำความเข้าใจได้อย่างรวดเร็วการรับรู้นี้ราวกับว่าเขามีพรสรรแต่กำเนิดก็ไม่ปาน การค้นพบครั้งนี้ทำให้หลินต้องประหลาดใจอย่างมาก เขารู้ว่าความสามารถพิเศษนี้เป็นสิ่งที่ติดตัวมาแต่กำเนิดและไม่ใช่สิ่งที่จะสามารถฝึกฝนกันได้ หรือว่านี่คือพรสวรรค์ของเขาที่ถูกเก็บงำเอาไว้จนถึงตอนนี้ หลินต้องค่อยๆเก็บตำราเสินต้องเพียรใส่ในถุงเฉียนคุณอย่างระมัดระวังคิดสักพักก่อนจะค่อยๆปิดตาลงควบคุมประสาทสัมผัสทั้งห้ามุ่งไปสู่ที่สูงตาสู่จมูกจมูกสู่จิตใจ วิญญาณถูกแยกออกเป็นหยินและหยาง การเคลื่อนไหวจิตเริ่มต้นที่ชีวิต หลินต้องเริ่มท่องคาถาอยู่ในใจสมาธิเริ่มรวมเข้าด้วยกันเขาท่องต่อเนื่องไปเกือบสองข้อยามก่อนที่กระแสจิตจะค่อยๆส่องแสงพร่าขึ้นทีละนิดละนิด แสงที่ว่าเริ่มแทรกซึมผ่านเข้าไปในห้วงจิตแล้วกระจายออกไปรอบกายอย่างช้าๆช่วงเวลานั้นดวงตาของหลินต้องยังคงปิดสนิทแต่เขาก็สามารถเห็นภาพภายในห้องได้ชัดเจน ภาพเบื้องหน้าขยายกว้างออกไปสุดท้ายพลังจิตที่ไร้ตัวตนก็ดึงเขาให้ลอยคว้างอยู่กลางอากาศทำให้มองเห็นภาพดงต้นไม้เหล็กเกือบครึ่ง พลังนี้ทะลุทะลวงผ่านได้ทุกสิ่งอย่างคนส่วนมากไม่อาจมองเห็นจิตที่ไร้ตัวตนนี้ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่รู้ว่าทุกๆการเคลื่อนไหวของพวกเขาถูกหลินต้องจับตามองอยู่ ภาพมหัศจรรย์นี้เป็นสิ่งแปลกใหม่และน่าทึ่งมากสำหรับหลินต้องเทียบกับพลังหยวนแล้วพลังจิตนี้ราวกับฝุ่นละอองที่บางจางไม่สามารถมองเห็นได้แต่ก็มีอยู่จริง หลินเจิ้นเทียนนั่งสงบใจภายในห้องพักกลางดงต้นไม้เหล็ก คลื่นพลังหยวนปะทุออกมาจากร่างกายอย่างต่อเนื่อง ทว่าเขากลับนิ่งอยู่ไม่ได้นานจู่ๆดวงตาทั้งสองก็เบิกกว้างสาดแววตาเกรี้ยวกราดจ้องไปที่อากาศว่างเปล่าที่อยู่ตรงหน้าตะโกนออกไปด้วยน้ำเสียงเข้มจัดว่า ข้าไม่รู้ว่าเจ้าเป็นใครแต่ทำไมต้องมาสอดแนมตระกูลหลินของข้า หลังจากที่หลินเจิ้นเทียนตะโกนออกมาพลังหยวนอันแรงกล้าก็พุ่งออกมาจากร่างของเขากระแทกใส่อากาศเบื้องหน้าอย่างรุนแรง ปัง หลังจากร่างไร้ตัวตนถูกพลังปะทะเข้าเสียงสะท้อนเล็กน้อยก็ดังแว่วก่อนจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลินเจิ้นเทียนมีสีหน้าเคร่งเครียด พลังที่สัมผัสได้ต้องเป็นพลังจิตของพวกจอมเวทแน่นอนตั้งแต่เมื่อไรกันที่ตระกูลหลินของเขามีเรื่องบาดหมางกับพวกจอมเวท คนผู้นั้นถูกส่งมากจากตระกูลเหลยหรือเปล่า ขณะที่สีหน้าของหลินเจิ้นเทียนเดือดดาลในห้องที่อยู่ห่างออกมาดวงตาของหลินต้งก็เบิกโพลง ถึง แม้สีหน้าจะซีดเผือด ทว่าแววตาแห่งความยินดีและตื่นเต้นกลับส่องประกายฉายชัด สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป เทพกาลเวลา